ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ Hidden Village เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านลึกลับ
IN UN On Air เข้ามาเจอติ้งก่ายักษ์เลยค่ะ
เฮ้ยน้องอันนี่ตัวอะไรเนี่ย
หมู <laughs> ตรงนี้มีหมูแล้วก็ป้อนนมแกะ
โอ้ยตั๊กแตนตัวใหญ่มาก เฮ้ยอะไรอ่ะ Animal Village มีนกแล้วก็ไก่กระต่าย มันคือปลาคาร์ฟดูดนม
มาค่ะไม่มีสักตัวเลยแม่
อ๋อ นั่นน่ะสิ ปลาคาร์ฟหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ เฮ้ยต้นไม้กินคน เฮ้ยเขาขยับหน้าได้ด้วย
รอด้วย ต่อไปเป็นผีเสื้อยักษ์ คือทุกอย่างมันเป็นแบบใหญ่ๆ
มันขยับได้ขึ้นไม่ได้ เพราะมีไว้ตั้งโชว์ค่ะ หนูกลัวแมงมุมไม่เอา
ไม่ต้องกลัว อ๋อ เนี่ยวงจรชีวิตของผีเสื้อใช่ไหม เป็นผีเสื้อ เป็นหนอน เป็นดักแด้ เข้าไปในอุโมงค์ผีเสื้อ เอ้ย อุโมงค์แมงมุม เออ เห็นไหม น้องบอกไม่ต้องกลัว ไปเดินไปเลยลุย ลุยเลยน้อง นี่นะคะ นี่ตัวอะไรคะ
เฮ้ยมีหลายตัวเลยมีด้วยอุ้ยแม่หนูจะมด
มดยักษ์ ตัวนี้คือแมลงทับ อุ้ยด้วงตัวใหญ่มากเลย
ด้วงเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เขากำลังต่อสู้กันอยู่ อันนี้หอยยักษ์
มีหอยสองตัว
อะไรเหรอ ตั๊กแตน อันนี้ต้นไม้กินคน อ๋อ ลงเข้าไปยืนได้พี่นะ ลงไปยืน แล้วได้ เดี๋ยวแม่จับ ลงไปยืนเลย ฮึบ ค่อยๆ ป๊าป๊าพี่นอนต้นไม้กิน
ที่นี่มีสนามเด็กเล่นเยอะมากเลยค่ะ มีชิงช้าด้วยค่ะ ของเล่นเยอะมากเลยค่ะ ไม่มีใครแย่งหนูเล่นเลยค่ะ
ขับรถไฟไปไหนคะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอคะ ไปเลยค่ะคุณปูที่นี่เขามีโซน dinosaur ด้วยนะคะ ขอบอกว่าเหมือนจริงมากๆ เหมือนยังไงตามมาดูกันค่ะ ดูสิว่าข้างในจะมี dinosaur กี่ตัว นี่เข้ามาด้านในนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แอมกับพี่อินน้องอานเนี่ยจะพาไปดูให้รอบเลยนะคะ ไหนน้องชอบตัวไหน
หนูชอบตัวคอยาวค่ะ
ชอบคอยาวเหรอ นี่ไปดูกันป่ะ พาเพื่อนๆไปดูก่อนนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
หนูเห็นข้างนอก
ข้างนอกก็มีเหรอ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าช้างแมมมอส อันนี้ไดโนเสาร์นกมีปีก เขาเหมือนมีของเล่นด้วยเนี่ย แต่ว่าอันนี้ปิด บ้านลมเปิด แต่ว่าเราไม่เข้านะคะ นี่อันนี้ตัวอะไร เฮ้ยมันเอียงคอได้ด้วยลูก ทำออกมาได้ดีแล้วก็เหมือนมากๆเลยค่ะทุกคน นี่เราเจอแรปเตอร์กับทีเร็กซ์ดูฟันคู่นั้นสิ หางกระดิกด้วยนะ เห็นเปล่า เขาเป็นแค่ของปลอมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สั่น ชักกระดุกชักกระดิก อันนี้เป็นไดโนเสาร์ออกไข่ เฮ้ยน่ารักอ่ะ พี่อินเข้าอยู่ในไข่ไหมลูก เหมือนจะเข้าได้ ข้างหลังมีทางเข้า มาให้น้องไปด้วย นี่ ตอนนี้พี่อินกับน้องอันฟักไข่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนจะเอหน่อย นี่ไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรคะ
สายพันธุ์20ร้อยกัดมาก
ว้า ตัวนี้กัดมากนะคะ นี่ไทรเซราทอป ตัวนี้ไงที่น้องอันมีของเล่นที่บ้าน
ตัวนี้ไม่กัดตัวนี้ไม่
ตัวนี้ไม่กัด มีตัวนี้ใจดี ตรงนี้มีซากฟอสซิลด้วยค่ะ นี่ ไหนไหนไปดูหน่อยต่อ อุ้ยชีพ นี่ไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรเนี่ยขนขาวเชียว
ซูชิไม่ใช่เหรอแม่
ชีพเหรอ ไม่ใช่ dinosaur เหรอ
โอ้ยมนุษย์
โอ้ยแย่แล้ว เขาโดนจระเข้กัด
ตรงนี้ก็มีไดโนเสาร์ด้วยค่ะ เราอยากไปเดี๋ยวอยากไปขึ้นรถไฟนะคะ
ไปอยากไปขึ้นรถไฟแล้วก็เดินไปเลย
ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย เราหาตัวอะไรกันนะคะลืมกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ ด้วยนะคะ โอเคไหม